กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมพลเอกพัลลภ ตมิศานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับก็ผมได้อ่านรายงานฉบับนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการดูภาพแล้วก็สไลด์เนี่ยนะผมคิดว่าเป็น ขอชื่นชมนะครับทางกรรมาธิการโดยเฉพาะยิ่งได้อ่าน ดูวิธีการพิจารณาศึกษาของท่านเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ในช่วงแรกๆที่โควิดระบาดขึ้นมาในโลกใบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ ท่านได้มีการประชุมมา10 กว่าครั้งด้วยกันนะครับ แม้กระทั่งในช่วงของโควิดที่กำลังพีคสุดๆเนี่ยนะครับก็ท่านยังมีการประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ผมเองอยู่ในกรรมาธิการ2กรรมาธิการนะครับกว่าจะประชุมในผ่านระบบนี้ได้ก็ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรทีเดียว ซึ่งท่านก็สามารถประมวลข้อมูลต่างๆที่ได้จากการประชุมทั้งประชุมจริงแล้วก็ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาเป็นเอกสารฉบับนี้พร้อมภาพต่างๆที่ผมก็ขอชื่นชมอย่างยิ่งเลยนะครับ ประเด็นที่ผมสนใจมีประเด็นเดียวครับ ก็คือเรื่องจุดกำเนิดของตัวไวรัสนะครับ ซึ่งทางกรรมาธิการก็ได้มานำเสนอเป็นภาพชัดเจนอยู่ในหน้าอย่างหน้า 41 เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าจุดกำเนิดของ โคโรนาไวรัสเนี่ย ก็มาจากสัตว์มีปีกนะก็คือค้างคาว แล้วก็อาจจะมีหนูบ้างนะครับแล้วก็แพร่มายังสัตว์ประเภทอื่นๆอีกพอสมควรทีเดียวกว่าที่จะ กลายพันธุ์มาเป็นมนุษย์ซึ่งก็ตรงกับในไตรรายงานของท่านในหน้า 21 22 ต่างๆเนี่ยนะครับที่ว่าเริ่มต้นจาก ที่ทางเมืองจีนตั้งแต่ เดือนมกรานะครับแล้วก็จากค้างคาว มงกุฎ ซึ่งประเด็นในหน้า 22 นี่เป็นประเด็นที่ผมสะดุดใจนะครับเพราะว่า ก็บอกว่าค้างคาวมงกุฎที่เป็นต้นเหตุที่ของโคโรนาไวรัสเนี่ยในบ้านเราก็มี นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีบ้านเรานี่มีถึง23ชนิดด้วยกัน แล้วก็มีคณะทำงานในบ้านเราเนี่ยครับทำงานร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็ดำเนินการ วิจัยศึกษาเพื่อค้นหาตัวไวรัสอุบัติใหม่นี้ แล้วก็ร่วมงานมีทุนสนับสนุนนะครับทั้งจากสกวช สกว ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญคือจากทุนจากต่างประเทศ ท่านประธานครับผมเห็นว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับและมีทุนต่างประเทศขึ้นมาเนี่ย เป็นสิ่งที่เราคงจะต้องคำนึงถึงแล้วก็พิจารณาดูให้ถ่องแท้ทีเดียวนะครับ ซึ่งผมคิดว่าวิกฤตโควิดครั้งนี้เนี่ย ก็ฉายภาพไปเห็นเป็นหนังตัวอย่างนะครับ ว่าศักยภาพของเชื้อไวรัสชนิดนี้เนี่ย มัน อำนาจทำลายในวงกว้าง ผมขออนุญาตวกในส่วนของแง่ความมั่นคงที่คุ้นเคยอยู่นิดหนึ่งว่า ก็มีการพูดว่าก็ไม่ต่างจากอาวุธทำลายล้างสูง หรือ Weapon of Mass Destruction นะครับ ซึ่งก็มีคำพูดนะครับว่า สงครามเนี่ยมันก็มีสงคราม Weapon of Mass Destruction เนี่ยมีทั้งนิวเคลียร์เคมีชีวะและเชื้อโรค แล้วก็มีการพูดว่าสงครามเชื้อโรคเนี่ย อาวุธเชื้อโรคเนี่ยก็เหมือนเป็นนิวเคลียร์ของคนจนประเทศคนจน เพราะฉะนั้นว่าผมก็มั่นใจว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ยกับทั่วโลกโดยเฉพาะยิ่งกับประเทศที่เป็นมหาอำนาจนะครับทั้งในสหรัฐอเมริกาและในยุโรปต่างๆเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก กลับกลายเป็นว่าประเทศในโลกที่3หรือว่าที่มีการระวังป้องกันอย่างดีเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่รอดไปได้พอสมควรทีเดียว ผมก็มั่นใจว่าอาจจะมีกลุ่มที่ไม่หวังดีเนี่ยนะครับ ก็นิยมความรุนแรงอาจจะมองเห็นหนังตัวอย่างตรงนี้เช่นกันนะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าหากว่ากลุ่มเหล่านี้ในอนาคตเนี่ยแอบมาพัฒนาไวรัสขึ้นมาแล้วก็มาปล่อย เช่นในพวกนี้ขึ้นมาอีกนะครับเพราะพิษสงของมันเนี่ยแน่นอนครับ สงครามชีวะสงครามเชื้อโรคเนี่ย เป็นสิ่งต้องห้ามตามอนุสัญญาหรือกฎหมายสงครามอนุสัญญากรุงเฮกอยู่แล้วห้ามครอบครองห้ามมีใช้นะครับ แต่เนื่องจากว่าอาวุธประเภทนี้หรือแม้กระทั่งตัวไวรัสโคโรนาเนี่ย มันแทบจะไม่ต้องใช้เทคโนโลยีสูงอะไรซับซ้อนเลย ถ้าร่วมอยู่ในเรื่องการวิจัยเพราะบ้านเราก็มีค้างคาวอยู่ตั้ง20กว่าสายพันธุ์เนี่ยนะครับสามารถมาสกัดกั้นหรือว่าสกัดเชื้อพวกนี้ขึ้นมาได้เนี่ย ด้วยทุนของต่างประเทศเนี่ยแล้วก็สามารถหลุดเข้าไปได้เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงนะครับ นั้นในปัจจุบันเนี่ยผมไม่ห่วงฮะโลกอนาคตหลังโควิด -19 เนี่ย มันก็อาจจะมีสงครามเชื้อโรคสูงมากขึ้นมาได้ นะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ขีมนุษย์ ยิงใส่กันเลยนะครับคืออยู่ๆก็จะมีคนบาดเจ็บล้มตายไปเนื่องจากว่ามีการค้นพบไวรัสสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมานะครับนั้นผมจึงเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับกับในข้อเสนอของกรรมาธิการในหน้า 25 นะครับก็คือในข้อสุดท้ายเลยเนี่ยว่าการสนับสนุนทุนวิจัยต่างๆนั้นเนี่ยประเทศไทยควรจัดสรรงบประมาณภายในประเทศ นำมาศึกษาวิจัยไม่ควรพึ่งพาเม็ดเงินจากต่างประเทศเพื่อประโยชน์ของคนไทยโดยตรง และผมก็ขออนุญาตขอเพิ่มว่าก็เพื่อที่จะคุ้มครองไม่ให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นจุดกำเนิดจากสัตว์เลี้ยงในบ้านจากสัตว์ในบ้านเราเนี่ย มีคนที่ไม่หวังดี นำไปใช้ประโยชน์นำไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นนะครับเพราะว่า ไม่อีกกี่ปีขึ้นหน้าเช่นกันครับถ้าเราไม่ควบคุมในส่วนนี้ ก็อาจจะมีไวรัสโควิด 2030 2040 2050 แพร่ระบาดนะครับเป็นสงครามเชื้อโรคต่อเนื่องไปไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็สุดท้ายนะครับว่า เราเองเนี่ย เราก็คงจะต้องเพราะว่าค้างคาวก็ไม่ได้มีเฉพาะบ้านเราก็อาจจะมีประเทศอื่นซึ่งเขา มีเชื้อประเภทนี้อยู่ด้วยแล้วก็อาจจะมีหลุดรอดไปเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องเตรียมในเรื่องความมั่นคงทางด้านสาธารณสุข ในลักษณะนี้เนี่ยเพื่อป้องกันโรคอุบัติใหม่อันนี้เนี่ยที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตซึ่งอาจจะคุมไม่ได้ก็ได้ขอบคุณท่านประธาน